สวัสดีครับ ถ้าใครใช้คอมพิวเตอร์ยี่ห้อ Dell ตระกูล Vostro แล้วเจอปัญหาแบบนี้เหมือนที่ผมเจอก็คือ เปิดเครื่องมาแล้วไฟเข้าแต่ไม่ขึ้นภาพ ถ้าเรามองดูที่ปุ่ม power เนี่ยมันก็จะมีไฟส้มๆกระพริบเป็นระยะระยะ นับได้ 5 ครั้งแล้วก็หยุด 5 ครั้งแล้วก็หยุด เป็นแบบนี้ไปสักพักหนึ่ง เสร็จแล้วเครื่องก็จะดับไปนะครับ เราต้องกดสวิตช์ power ใหม่ คอมพิวเตอร์ถึงจะติดขึ้นมา แต่ก็ยังไม่ขึ้นภาพอยู่ดีนะครับ ต้องเปิดปิดเปิดปิดหลายครั้งถึงจะขึ้นภาพ พอขึ้นภาพมาก็จะฟ้องว่าวันเวลาไม่ตรงแบบนี้นะครับ อาการแบบนี้เกิดจากแบตเตอรี่ BIOS เสื่อม วิธีแก้ปัญหาก็คือแค่ไปหาซื้อแบตเตอรี่เบอร์ CR2032 มาเปลี่ยน ก็สามารถใช้งานได้เลย ขั้นตอนการเปลี่ยนแบตเตอรี่ BIOS ของคอมพิวเตอร์ก็ง่ายๆนะครับ ปิดเครื่อง ถอดสายไฟ เปิดฝา แกะแบตเตอรี่ตัวเก่าออก ใส่แบตเตอรี่ตัวใหม่เข้าไป แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ สาเหตุที่ปัญหาแบบนี้ของ Dell Vostro หลายๆ คนรวมทั้งผมด้วยเดาไม่ถูกตั้งแต่แรกก็เพราะว่า Dell Vostro เนี่ยไม่ยอมติดแล้วก็ฟ้องว่าวันเวลาไม่ตรงตั้งแต่แรก ถ้าเราเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วก็ขึ้นว่าวันเวลาไม่ตรงตั้งแต่แรกเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆ คนก็คงจะเดาปัญหาออกว่าเป็นปัญหามาจากแบตเตอรี่ แต่คอมพิวเตอร์เครื่องนี้เปิดแล้วก็ไฟกระพริบแล้วก็ดับไปเลย หลายคนเจอปัญหาแบบนี้ก็ไม่กล้าที่จะแก้ไขเองนะครับ ผมเจอปัญหาแบบนี้แล้วก็ลองเปิดปิดหลาย ๆ ครั้งจนมันขึ้นข้อความว่าวันเวลาไม่ถูกต้อง ผมจึงรู้ได้เลยว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เนี่ยมีปัญหามาจากแบตเตอรี่ BIOS เสื่อม ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ประกอบหรือคอมพิวเตอร์ยี่ห้ออื่น ๆ นะครับ ถ้าแบตเตอรี่ BIOS เสื่อมเนี่ยเวลาเราเปิดมาเนี่ยมันก็จะฟ้องตั้งแต่แรกเลยว่าแบตเตอรี่ BIOS เสื่อมจะทำงานต่อไปไหมนะครับ หรือว่าจะเข้าไปเซตวันเวลาให้ถูกต้องก่อนที่จะเข้าไปใช้งานนะครับ แต่ตัวนี้กลับไม่ยอมฟ้องตั้งแต่แรกทำให้เรางงอยู่พักใหญ่นะครับ จึงจะฟ้องว่าวันเวลาไม่ถูกต้องนะครับ เมื่อเรารู้ปัญหาแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ไปหาซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยน ราคาของแบตเตอรี่ BIOS CR2032 เนี่ยก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ มีราคาตั้งแต่ 15 บาทจนถึง 50 บาทนะครับ ถ้าเรายกคอมพิวเตอร์ไปให้ช่างเขาเปลี่ยนให้เนี่ยเขาก็อาจจะคิดค่าแรงเพิ่มเติมอีกประมาณ 50 บาทถึง 101 รวมแล้วก็ประมาณไม่เกิน 150 บาทต่อเครื่องนะครับ เบอร์ที่ตรงรุ่นสำหรับแบตเตอรี่ BIOS ของคอมพิวเตอร์ก็คือ CR2032 แต่ถ้าเราหาตัว CR2032 ไม่ได้เนี่ยเราจะเอา CR2016 หรือ CR2025 มาใช้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่า แบตเตอรี่ทั้ง 3 เบอร์นี้มีไฟอยู่ที่ 3.0 โวลต์เหมือนกัน เพียงแต่กระแสต่างกันเท่านั้นเองนะครับ ก็คือตัว CR 2016 มีกระแสอยู่ที่ 90 มิลลิแอมป์ 2025 160 มิลลิแอมป์แล้วก็ 2032 เนี่ย 220 มิลลิแอมป์นะครับ ไหนๆก็พูดถึงแบตเตอรี่ 3 ขนาดนี้แล้วนะครับ เราก็จะมาดูกันว่าทำไมแบตเตอรี่ทั้ง 3 ขนาดนี้มีตัวเลขต่างกันนะครับ เบอร์ของแบตเตอรี่เนี่ยจะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ตัวเลขทั้ง 4 ตัวนี้เป็นตัวบ่งบอกขนาดรูปร่างของแบตเตอรี่นะครับ 2 ตัวแรกทั้ง 3 รุ่นมีตัวเลขคือ 20 นะครับ 20 ก็คือขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางแบตเตอรี่ มีขนาดอยู่ที่ 20 มิลลิเมตร ส่วน 2 ตัวท้ายก็คือความหนาของแบตเตอรี่นะครับ แต่ละตัวมีความหนาไม่เท่ากัน 2016 ก็คือ เส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตร หนา 1.6 มิลลิเมตร 2025 เส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตร หนา 2.5 มิลลิเมตร แล้วก็ 2032 เส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตร แล้วก็หนา 3.2 มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราหาตัว 2032 ไม่ได้เนี่ย เราก็เอาตัว 2016 หรือ 2025 มาใช้ก็ได้เหมือนกัน แต่ต้องดูให้ดีๆนะครับว่าเวลาใส่ไปแล้วเนี่ยตัวขั้วบวกขั้วลบเนี่ยมันสัมผัสกับช่องที่ใส่แบตเตอรี่หรือไม่นะครับสำหรับคอมพิวเตอร์ทุกรุ่นนะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ไบออสเสื่อม แต่ยังไม่สามารถหาแบตเตอรี่มาเปลี่ยนได้ วิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็คือหลังจากที่เราเปิดเครื่องเซตวันเวลาให้ถูกต้องแล้ว เมื่อเรา shutdown คอมพิวเตอร์ไม่ได้ใช้งานคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็ต้องเสียบสายไฟคาไว้นะครับ ก็คือต้องเปิดไฟเลี้ยงคอมพิวเตอร์ไว้ตลอดเวลา วันเวลาถึงจะไม่เปลี่ยนนะครับ สำหรับคลิปเกี่ยวกับการชี้ปัญหา Dell Vostro กระพริบ 5 ครั้งแล้วไม่ขึ้นภาพ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับ สวัสดีครับ